เลยครับมาจากจะนะสงขลา ส่วนเพชรผาแต้ม
คงต้อง เข้าทำเสือแล้วครับ
โอ้หมัดเดียวปิดบัญชีครับ
หมัดขวาลงไปเลยครับ หมัดขวาลงไปเลยครับฮุกขวา
โอ้โห
ลงเลยครับไหวไหมครับนี่โอ
เอาครับ ยังครับยังไม่ปิดบัญชีครับนี่แหละครับมาแล้วครับ
้ จบแน่ครับจบแน่ครับ
โอ้เรียบร้อยหรือเปล่าครับให้ลุ้นครับอีกครั้งครับลุกขึ้นมาครับยังแกว่ง
นี่ ครั้งที่สอง
หกแล้วครับเจ็ด
โอ้
แปดชกต่อได้ครับ
อีกครั้งเดียวอีกครั้งเดียวครับลุ้นครับจะรอดไม่รอดผ่านไม่ผ่านครับยกนี้
ติดติด ติดเกมแล้วครับหนึ่งทางด้าน
เวลาครับ
เพชรผาแต้ม
เวลายังพอมีครับ โอ้โหนี่ครับมาเป็นชุดแล้วครับ
จบไม่จบครับ จบไหม
หมัด
ล้มอีกทีเดียวเลิกนะครับ
เพชรผาแต้มเนี่ยต้องการปิดเกมครับต้องการปิดเกมครับ
ล้มอีกทีเดียวเลิกกัน อีกทีเดียวเลิกกันเลยครับ
ชุดเดียวครับชุดเดียวชุดเดียว ไม่เข้าเป้าครับ
โอ้แล้วนี่ครับปิดได้ดีครับปิดได้ดีอ้าวครับแข้งซ้ายเริ่มจะฟื้นครับ
ไม่ ไม่ลง
เอาละ
ลงไม่ลงครับโอ้โงนเงิน โงนเงินเต็มที
เอาลงให้ได้ก่อนแล้วปิดเกมเลย
เอา ถ้าไม่ลงสนุกครับ ถ้าไม่ลงสนุกครับ ไม่ลงน้ำมันแน่
โอ้
อ้าว
เต็มคางครับ
สุดท้าย สุดท้าย คนได้นับ โดนน็อกครับ
โอ้โห นี่คือมวยไทยเจ็ดสีครับ
ฉีกทุก
โดน โดนสองนับครับแต่ว่ากลับมานกครับ